สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่าน และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอย้อนหลังของวันพฤหัสบดีที่ 20 มกราคม พุทธศักราช 2565 EP ที่ 55 นะคะ วันนี้ครูเจ้าจะมาสอนในหน่วยการเรียนรู้เรื่องผักผลไม้ วันนี้ครูเจ้าก็จะมาอธิบายรูปร่างลักษณะและสีของผลไม้นะคะ เด็กๆตั้งใจฟังครูเจ้านะคะ เดี๋ยวครูเจ้าจะอธิบายไปอย่างช้าๆนะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ ไปดูผลไม้กันนะคะ เด็กๆบอกครูเจ้าได้ไหมคะว่าผลไม้ที่เด็กๆเห็นนี้มีชื่อเรียกว่าอะไร เด็กๆบอกครูเจ้าได้ไหมคะ มันคือมะพร้าวนะคะครูเจ้าเชื่อว่าบางบ้านนะคะ ก็จะปลูกมะพร้าวต้นมะพร้าวนะคะ มะพร้าวนะคะ ก็จะมีลูกที่ขนาดค่อนข้างจะใหญ่นะคะ เปลือกของมะพร้าวก็จะเป็นสีเขียวนะคะ และเมื่อมะพร้าวมันแก่ลงก็จะมีสีเปลือกเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะคะ เนื้อในมะพร้าวก็จะเป็นสีขาวนะคะ เนื้อมะพร้าวสามารถกินได้นะคะ และเมื่อมะพร้าวแก่นะคะ ก็ยังสามารถนำเนื้อมะพร้าวนะคะ มาคั้นเป็นกะทิเพื่อนำมาประกอบอาหารได้นะคะ และมาทำเป็นขนมก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆรู้จักไหมคะ มันคือแตงโม แตงโมก็จะมีรูปร่างลักษณะ ค่อนข้างลูกจะใหญ่นะคะ เปลือกของแตงโมไม่สามารถรับประทานได้นะคะ เนื้อในของแตงโมก็จะเป็นสีแดง มีเม็ดแตงโมเป็นสีดำเม็ดเล็กๆนะคะ ไม่สามารถกินได้นะคะ ต่อไปค่ะ แอปเปิลนะคะ เปลือกของแอปเปิลก็จะเป็นสีแดงแดงนะคะ เนื้อในแอปเปิลก็จะเป็นสีขาวๆนะคะ เม็ดของแอปเปิลไม่สามารถกินได้นะคะ ต่อไปนะคะ ส้ม เด็กๆชอบกินส้มไหมคะ เปลือกส้มไม่สามารถนำมากินได้นะคะ เนื้อในของส้มก็จะเป็นสีส้มๆนะคะ พอเราปอกเปลือกไปเราก็จะเจอเนื้อของส้มนะคะ ส้มก็จะมีเม็ดเล็กๆอยู่ด้วยนะคะ เม็ดส้มก็ไม่สามารถกินได้นะคะ รสชาติของส้มก็จะมีรสชาติที่อมเปรี้ยวอมหวานนะคะ บางลูกก็จะมีรสชาติที่หวานนะคะ ต่อไปนะคะเชอร์รี่นะคะ เชอร์รี่ ผลของเชอร์รี่ก็จะเป็นสีแดงๆนะคะ มีเม็ดอยู่ตรงกลางนะคะ ไม่สามารถกินเม็ดของเชอร์รี่ได้นะคะ ต่อไปนะคะ สตรอเบอรี่นะคะ เด็กๆชอบกินสตรอเบอรี่ไหมคะ สตรอเบอรี่เปลือกของมันสามารถกินได้นะคะ รสชาติของสตรอเบอรี่ก็จะมีรสชาติที่อมเปรี้ยวอมหวานนะคะ มะม่วง บ้านใครมีต้นมะม่วงบ้างคะ ครูเจ้าเชื่อว่าเกือบทุกบ้านนะคะ ก็จะปลูกต้นมะม่วงกันนะคะ มะม่วงดิบ มะม่วงดิบนะคะ มะม่วงก็จะมีหลายสายพันธุ์นะคะ ก็จะยกตัวอย่างเช่น มะม่วงแก้ว มะม่วงเขียวเสวย มะม่วง มีหลายๆชนิดนะคะ มะม่วงถ้าเป็นมะม่วงดิบ เนื้อมันก็จะแข็งนะคะ ถ้าเป็นมะม่วงสุก เนื้อมันก็จะนุ่มๆนะคะ แล้วผลมันสีของมะม่วงก็จะแตกต่างกันนะคะ มะม่วงดิบก็จะมีเป็นสีขาวๆนะคะ พอมะม่วงเริ่มสุก มันก็จะออกสีเหลืองๆส้มๆนะคะ รสชาติก็จะกินแตกต่างกันไปนะคะ เมล็ดของมะม่วงก็ไม่สามารถกินได้นะคะ ต่อไปค่ะ แก้วมังกร เด็กๆรู้จักแก้วมังกรไหมคะ เปลือกของแก้วมังกรก็ไม่สามารถกินได้เช่นเดียวกันนะคะ เนื้อในของแก้วมังกรก็จะเป็นสีขาวผสมกับสีดำๆเล็กๆนะคะ เนื้อแก้วมังกรนะคะ ก็จะมีรสชาติ บางลูกก็จะมีรสชาติอมเปรี้ยวอมหวาน บางลูกก็จะมีรสชาติที่หวานนะคะ นี่เลยค่ะ เด็กๆรู้จักไหมคะ มันคือเงาะนั่นเอง เปลือกของเงาะไม่สามารถกินได้นะคะ เวลาเด็กๆจะกินเงาะ เด็กๆก็จะต้องปอกเปลือกก่อนนะคะ เนื้อในเงาะก็จะเป็นสีขาว แล้วก็จะมีเมล็ดอยู่ข้างในนะคะ เม็ดของเงาะก็ไม่สามารถกินได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปค่ะ มังคุดนะคะ มังคุดเปลือกมังคุดไม่สามารถกินได้นะคะ ถ้าเด็กๆจะกินมังคุดเด็กๆก็ใช้มือบีหรือว่าใช้มีด ปอกก็ได้นะคะ เวลาเด็กๆจะกินเด็กๆก็ให้คุณพ่อคุณแม่ปอกให้นะคะ มังคุดเนื้อในมังคุดก็จะเป็นสีขาวนะคะ บางลูกเม็ดของมันก็จะใหญ่ก็ไม่สามารถกินได้นะคะ ต่อไปนะคะ ชมพู่นี่เลยค่ะ เด็กคนไหนชอบกินชมพู่บ้างคะ ชมพู่เปลือกของชมพู่สามารถกินได้เลยนะคะ ชมพู่เวลาเรารับประทาน มันก็ จะ มีรสชาติที่หวานๆนะคะ เม็ดของชมพู่นะคะ เป็นเม็ดเล็กๆนะคะ ไม่สามารถกินได้นะคะ ต่อไปนะคะมะเฟือง บ้านใครมีมะเฟืองบ้างคะ เด็กๆรู้จักมะเฟืองกันบ้างหรือเปล่าคะ มะเฟืองนะคะ ก็จะเป็นลูกของมะเฟืองก็จะเป็นลูกยาวๆหน่อยๆนะคะ มะเฟืองก็จะมีเม็ดอยู่ข้างในด้วยนะคะ เม็ดของมะเฟืองก็ไม่สามารถกินได้นะคะ แต่เปลือกของมะเฟืองนั้นสามารถกินได้นะคะ นี่เลยค่ะ มะละกอ คุณเจ้าเชื่อว่าทุกๆบ้านก็จะปลูกมะละกอไว้นะคะ ถ้าเป็นมะละกอดิบก็สามารถนำมาตำเป็นส้มตำได้นะคะ พอมะละกอสุกแล้ว เด็กๆก็สามารถให้คุณพ่อหรือคุณแม่นะคะ ปอกเปลือกแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็น เอาไว้กินยามหิวได้นะคะ ต่อไปนะคะ นี่เลยมันคือกล้วยนะคะ กล้วยนะคะ กล้วยก็มีหลายสายพันธุ์ด้วยกันนะคะ ก็จะมีกล้วยน้ำว้า กล้วยไข่ กล้วยหอม หรือกล้วยเล็บมือนางนะคะ เปลือกกล้วยไม่สามารถกินได้นะคะ กล้วยก็จะมีรสชาติที่หวานและก็อร่อยมากๆเลยนะคะ ต่อไปขนุนนะคะ เปลือกของขนุนไม่สามารถกินได้นะคะ เนื้อในของขนุนก็จะเป็นสีส้มๆ ออกสีเหลืองๆนะคะ เม็ดของขนุนสามารถกินได้นะคะ ถ้าเรานำไปต้มก่อนนะคะ ต่อไปทุเรียนนะคะ ทุเรียนเปลือกของทุเรียนไม่สามารถกินได้นะคะ เนื้อในของทุเรียนก็จะเป็นสีเหลืองๆนะคะ มีเมล็ดอยู่ข้างในด้วยนะคะ เม็ดของทุเรียนก็ไม่สามารถกินได้นะคะ รสชาติของทุเรียนก็จะ มีรสชาติที่ อร่อยมากๆเลยนะคะ นิ่มกรอบ หวานนะคะ แล้วก็มีกลิ่นที่หอมด้วยนะคะ ทุเรียนนะคะ ต่อไปนะคะลำไย ลำไยนะคะ เปลือกของลำไยไม่สามารถกินได้นะคะ เนื้อในของลำไยก็จะเป็นสีขาว แล้วก็มีเม็ดของลำไยเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลหรือสีดำนะคะ เม็ดของลำไยไม่สามารถกินได้นะคะ เด็กๆก็ไม่ควรกินลำไยมากๆนะคะ เพราะว่าถ้าเรากินลำไยมากๆ มันก็จะทำให้เราเจ็บคอและทำให้เราไม่สบายได้นะคะ ต่อไปลองกองนะคะ เด็กๆรู้จักลองกองไหมคะ ลองกอง เปลือกของลองกองก็ไม่สามารถกินได้นะคะ เราต้องปอกเปลือกก่อนนะคะ แล้วก็เราก็จะกินลองกอง ลองกองมีเนื้อในเป็นสีขาวนะคะ มีรสชาติหวานๆนะคะ ต่อไปฝรั่งนะคะ ฝรั่ง เปลือกของฝรั่งสามารถกินได้นะคะ และฝรั่งก็จะมีเนื้อในเป็นสีขาว แล้วก็มีเมล็ดน้อยๆสามารถกินได้นะคะ บางท่านก็ชอบกินเม็ดของฝรั่ง แต่บางท่านก็ไม่ชอบกินนะคะ ต่อไปนะคะ น้อยนา น้อยนาก็มีเปลือกเป็นสีเขียวนะคะ เนื้อในของน้อยนาก็จะเป็นสีขาว มีเม็ดเป็นสีดำนะคะ เม็ดของน้อยนาไม่สามารถกินได้นะคะ ต่อไปค่ะ ลิ้นจี่ เปลือกของลิ้นจี่ไม่สามารถกินได้นะคะ เปลือกก็จะเป็นสีแดง มีเนื้อในเป็นสีขาว แล้วก็จะมีลูก แล้วก็จะมีเม็ดของลิ้นจี่เป็นสีดำๆอยู่ข้างในนะคะ เม็ดของลิ้นจี่ไม่สามารถกินได้นะคะ ต่อไปค่ะ องุ่น องุ่นก็จะเป็นลูกกลมๆนะคะ เป็นพั่วๆนะคะ องุ่นก็มีหลายสายพันธุ์ด้วยกันนะคะ แล้วก็องุ่นก็มีหลายสีนะคะ มีองุ่นที่เป็นสีเขียว สีม่วง แล้วก็สีเขียว สีม่วง แล้วก็สีแดงๆนะคะ องุ่นก็จะมีเม็ดน้อยๆนะคะ องุ่นบางสายพันธุ์ก็จะไม่มีเม็ดนะคะ องุ่นก็จะมีรสชาติที่อมเปรี้ยวอมหวานนะคะ แล้วแต่สายพันธุ์นะคะ ต่อไปค่ะ สับปะรดนะคะ สับปะรด เด็กๆ เวลาจะกินสับปะรด เด็กๆ จะต้องให้ผู้ปกครองปอกเปลือกสับปะรดนะคะ เปลือกของสับปะรดนั้นไม่สามารถกินได้นะคะ เนื้อในของสับปะรดก็จะเป็นสีเหลืองๆนะคะ รสชาติของสับปะรดก็จะอมเปรี้ยวอมหวานนะคะ ครูเจ้าก็ได้อธิบายรูปร่างลักษณะและสีของผลไม้ ให้เด็กๆได้รับทราบกันเบื้องต้นไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันศุกร์ครูเจ้าก็จะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับวิธีการรับประทานผักและผลไม้นะคะ วันนี้ครูเจ้าขอจบการเรียนการสอนออนไลน์ หน่วยการเรียนรู้เรื่องผักและผลไม้ วันนี้ครูเจ้าก็ได้อธิบายเกี่ยวกับรูปร่างลักษณะและสีของผลไม้ไปแล้วนะคะ วันนี้ครูเจ้าขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ